อ้าวสวัสดีครับน้องโตโน่วันนี้จะมีอะไรมาสอบถามหน่อย ตอนนี้เรียนอยู่ไหนละ
เรียนอยู่วัฒครับ
วัดสุธา
ครับ
อยู่ชั้นไหนละ
ปสี่ทับสาม
ปสี่โตขึ้นมานี่อยากอยากอยากความใฝ่ฝันอยากเป็นอะไร
อยากเป็นนักธุรกิจมีเงินพันล้านอยากมีบ้านโตๆมีรถใหญ่
นัก อูมีรถด้วยไหม มีรถใหญ่ด้วยไหม
มีครับ
อูทำไมถึงฝันอย่างนั้นอยาก ก็คืออยากมีตังค์ใช่ไหม
ครับ
อ่าน้องแตงโมขอสอบถามหน่อยขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับตอนนี้อยู่ชั้นไหนแล้ว
อนุบาลหนึ่งทับสอง
อนุบาลหนึ่งทับสองเรียนอยู่อนุบาลหนึ่งทับสองใช่ไหม เดี๋ยวความใฝ่ฝันเนี่ยโตขึ้นมาอยากเป็นอะไร
อยากเป็นเมียโน่
<laughs> อยากเป็นเมียไอโน่ ทำไมถึงอยากเป็นเมียไอโน่อะ
เพราะโน่รวย
<laughs> ไอโน่รวย